ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพัฒนาของแม่น้ำปั่น
วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด เก้า กับ เจ็ด ฝัน เก้า เจาะ เก้าสี่ เก้าหก เจ็ดแปด ชุดจับวิน เจ็ดสี่ เก้าสี่ ตัวกัน เก้าแปด และ เจ็ดเก้า
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำปั่น บารมีเทวดา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ